อ้าว เท่าทุนครับ Camry หกหมื่น ปี สองพัน เกียร์ออโต้นะครับ หกหมื่น พอ ขายเท่าทุนนะจ๊ะ ขับได้ ขับไปบำรุงคลองมาแล้ว ไปเมืองทองมาแล้วนะครับ ไป สองสามห้างแล้วนะครับ ขับดีนะครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับ นะครับ เครื่องเบนซิน สองจุดสอง เดิมนะครับ ภาษี หกห้า ไม่ขาด ภาษีปีหน้าเลย เบาะสวยนะครับ สีใช้ได้นะครับ ขับได้สบายใจ ไปไหนก็ได้ ไปชลบุรีบุรีได้เลยเนี่ย คันนี้นะครับ หกหมื่น เท่าทุน เซลไปเลยนะจ๊ะ นะครับ ด่วนๆนะครับ นะ ไม่ต้องเอากำไรละ เท่าทุนตัดออกไปเลยนะครับ มาดูกันได้ สีฟ้า นะจ๊ะ ภาษี หกห้า ด่วนๆนะครับ คันนี้ก็ปรับลงไปเลย สองแสนเจ็ด นะครับ ปรับลงมา สองหมื่น นะครับ เหลือ สองแสนเจ็ด สีขาว เจ็ดที่นั่ง สามแถวนะครับ มีแถวที่สามด้วย เบาะ เบาะมันหลบๆอยู่นะครับ รถสวย หน้าหลังเดิมหมดนะ ไมล์ห้าหมื่นกว่าเอง เครื่องดีเซลด้วยนะครับ ปีหนึ่งสอง นะครับ ทะเบียนมาเรียบร้อย เล่มเริ่มเซ็นโอนลอยมาแล้ว เอาไปเลยนะครับ สองแสนเจ็ด นะ ตัดใจขายเท่าทุนละนะครับ มาดูกันได้ จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนหก ดาวหมื่นเดียวนะจ๊ะ มาดูกันได้นะครับ รถเดิมๆ ไม่น้อย